รื่องของโรคไตเรื้อรังค่ะ ตอนนี้สถานการณ์เรื่องโรคนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ออกมาเตือนด้วยนะคะ ถึงสถานการณ์ของโรคไตเรื้อรังในปีนี้มีผู้ป่วยมากกว่า 1 ล้านคนแล้วค่ะ สภาพัฒน์ชี้เลยนะคะว่าโรคไตเรื้อรังทำให้การสูญเสียนั้นเกิดขึ้นด้านสุขภาวะเพิ่มขึ้นถึง 3.14 เท่าในช่วงปี 2534 ถึง 2564 สูงกว่าโรคมะเร็งแล้วก็โรคหลอดเลือดหัวใจด้วยนะคะ และแนวโน้มของการป่วยก็ยังเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ด้วยพฤติกรรมของการบริโภคต่างๆ การสูบบุหรี่ และการเป็นเบาหวานหรือความดันโลหิตสูง การเปลี่ยนแปลงนโยบายเรื่องของการล้างไตของสปสช.เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ให้ผู้ป่วยเลือกวิธีการล้างไตเอง ส่งผลให้การฟอกเลือดผ่านเครื่องไตเทียมเพิ่มขึ้น 88% ภายในปีเดียวค่ะ แต่กลับสร้างผลกระทบในหลายด้านเลยนะคะ อย่างเช่นบุคลากรและเครื่องมือไม่เพียงพอต่อความต้องการ การฟอกไตไม่เหมาะกับผู้ป่วยทุกราย ทำให้อัตราการเสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 5,500 คนภายใน 2 ปี ต้นทุนการรักษาสูงกว่าการล้างไตทางช่องท้อง และงบประมาณสำหรับการรักษาโรคไตระยะสุดท้ายก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ส่งผลต่อการบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพที่ต้องพิจารณาแก้ไขกันอย่างเร่งด่วนค่ะ ล่าสุดนะคะ จากบทเรียนเหล่านี้กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ก็ได้นำระบบ PD First หรือว่าการล้างไตทางช่องท้อง เป็นทางเลือกแรกกลับมาใช้ โดยตั้งเป้าจะเพิ่มสัดส่วนของผู้ป่วยที่ใช้บริการนี้ให้ถึง 50% โดยมติของบอร์ดสปสช.เห็นชอบเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ แต่ก็ยังสร้างความสับสนให้กับหน่วยบริการต่างๆ เพราะว่ายังไม่มีแนวทางที่ชัดเจน หรือว่ายังให้ผู้ป่วยเนี่ยเลือกวิธีการล้างไตเองได้อยู่ แต่ก็ยืนยันว่าไม่อยากจะใช้มาตรการในการบังคับ อยากจะให้ผู้ป่วยตัดสินใจด้วยข้อมูลมากกว่านะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ คุณผู้ชมเลขาธิการสปสช.ก็บอกเลยนะคะว่าจะเร่งวางแผนกลไก Pre-authorization เพื่อที่จะให้คณะบุคคลที่รวมผู้เชี่ยวชาญด้านไตด้วย พิจารณาถึงความเหมาะสมของวิธีการรักษาสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายให้เร็วที่สุดค่ะ
ไม่ใช่เราจะไม่ได้อยู่ในลักษณะที่บอกว่า ทุกคน ต้องไปอย่างนั้นเลยโดยที่เราไม่มีเงื่อนไขอื่น แล้วจะเห็นว่าในข้อเสนอตอนคณะเข้ากรรมการบอร์ดเนี่ยจะต้องมีคณะกรรมการที่เป็นกลางชุดหนึ่งมาร่วมกันพิจารณาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวผู้ป่วย แต่ตอนนี้กติกาก็จะมีคณะทำงานขึ้นมาทำก็อาจจะ ยังไม่ได้ตัวรายละเอียดตรงนี้ทำให้หน่วยบริการที่เวลาเราไปสัมภาษณ์เนี่ยท่านก็อาจจะเหมือนกับว่าพยายามแล้วแต่จริงๆเดี๋ยวมันก็ต้องมีกติกาออกมาครับ
คุณผู้ชมคะ ถ้าดูจากข้อมูลของสภาพัฒน์นะคะ ก็จะชี้ให้เห็นเลยว่าสถานการณ์ของโรคไตในประเทศไทยค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะ โดยเฉพาะผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายที่จะต้องล้างไต และยังไม่นับรวมถึงผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายรายใหม่ด้วยนะคะ ที่ต้องเข้าสู่ขั้นตอนอาจจะเกิดความสับสนได้ นโยบายที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี้เราคงต้องวิเคราะห์และพูดคุยเรื่องนี้กันต่อกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยนะคะ ตัวเลขเรื่องของไตน่ากังวลนะคะ จริงแล้วก็มีหลายโรคเลยที่ประเทศไทยกับเจอกับปัญหานี้
ครับ
แต่ถ้าดูในภาพรวมและสถานการณ์ของโรคไตคนไทยน่าห่วงเหมือนกันนะคะ
ก็มีถึงล้านคนนะครับถ้าจริงๆสถานการณ์แบบนี้เป็นกันทั่วโลกนะครับแล้วก็เป็นเพราะว่าพฤติกรรมจากการกินก็อาจจะเริ่มจากการเป็นเบาหวานก่อนแล้วก็ขยับมาเป็นโรคไตสุดท้ายเนี่ยถ้ายังไม่ตายไปก่อนนะครับก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการฟอกไตซึ่งตอนนี้ทั้งประเทศไทยก็มีคนที่ฟอกไตอยู่เนี่ยประมาณเกือบจะแสนคนแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าอธิบายง่ายๆตอนนี้นะครับว่าฟอกไตเนี่ยเขาทำกันวิธีแบบไหนบ้างนะครับอย่างแรกคือการล้างทางช่องท้องหรือที่เรียกว่า PD First อย่างที่2ก็คือการล้างด้วยเครื่องก็คือการฟอกเลือดอย่างแรกเนี่ยครับการล้างทางช่องท้องเนี่ยแบ่งเป็น2อย่างอย่างแรกก็คือการล้างช่องท้องด้วยตัวเองกับการล้างช่องท้องผ่านเครื่องแต่ถ้าเป็นการฟอกเลือดก็คือจะต้องไปฟอกที่คลินิก ที่ผ่านมาเนี่ยครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนนโยบายเนี่ยคนแห่ไปฟอกกันด้วยเครื่องกันเยอะจนเกิดผลกระทบเราจะมาไล่เรียงกันดูนะครับว่านโยบายโรคไตของสปสช.เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ปีไหนนะครับ ตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยคนไทยถ้าเป็นโรคไตต้องฟอกไตต้องจ่ายเงินเองนะครับแต่ว่าตั้งแต่ปี 2551 เป็นต้นมาสปสช.ในสิทธิบัตรทองเนี่ยเริ่มจะให้ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะเบิกค่าล้างไตได้แต่จะเบิกได้เฉพาะล้างไตทางช่องท้องเท่านั้นครับถ้าใครไปล้างไตผ่านเครื่องด้วยการฟอกเลือดอันนี้ต้องจ่ายเองตอนปี 2551 จนมาถึงปี 2565 เนี่ยงบประมาณในการล้างไตผ่านช่องท้องที่เรียกว่า PD First จะอยู่ที่น้อยกว่า 10,000 ล้านบาทต่อปีครับทีนี้พอปี 2565 มีการเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งคุณบุษรินจำได้ไหมครับว่าปี 2515 เนี่ยใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ตอนนั้นมีการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายก็คือคุณอนุทินนะครับ
ค่ะ
ในช่วงท้ายๆนี่จะมีการโปรโมททั้งเรื่องมะเร็งรักษาทุกที่แล้วก็ล้างไตแบบไหนก็ได้มันก็เลยเกิดมาเป็นการเปลี่ยนนโยบายล้างไตจากเดิมที่จะต้องล้างผ่านช่องท้องก่อนใครที่ไม่มีข้อบ่งชี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปฟอกเลือดได้แต่พอมาปี 2565 เขาใช้นโยบายที่เรียกว่าล้างไตในแบบที่ใช่ครับก็ภาษาอังกฤษก็คือ free choice จะเลือกแบบไหนก็ได้จะล้างผ่านเครื่องหรือว่าจะล้าง ตัวเองล้างท้องก็ได้นะครับ พอเปลี่ยนนโยบายปุ๊บผลกระทบเกิดขึ้นทันทีก็คือว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาทำให้คนป่วยไตวายระยะสุดท้ายเนี่ยหันไปฟอกเลือดเพิ่มขึ้นถึง 124% หรือเท่าตัวเลยนะครับในขณะเดียวกันการล้างไตผ่านทางช่องท้องก็ลดลง 34% ถามว่าการลดลงแบบนี้ผลกระทบเกิดอะไรหลังจากที่แห่กันไปฟอกเลือดผ่านเครื่องมากขึ้น ปรากฏว่ามีผู้ป่วยที่ฟอกเลือดเสียชีวิตสะสมถึง 5,500 คนในระยะเวลาเพียง 2 ปีครับ